พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 16 ตุลาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณเบเวอรี่ เทเลอร์ แอริโซนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องกำลังที่จะก้าวไปข้างหน้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 34 ข้อ 18 พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำ และทรงช่วยผู้ที่จิตใจสำนึกผิด คุณเบเวอรี่ เทเลอร์เป็นพยานว่า
แมงกระพรุนพระจันทร์เป็นสัตว์ที่น่าสนใจ ขณะที่พวกมันว่ายน้ำ หนวดสั้นๆของมันจะขยับไปด้านหลังลำตัว เป็นเหมือนรูปเห็ดอย่างสง่างาม เมื่อแมงกระพรุนพระจันทร์สูญเสียหนวด เนื่องจากบาดเจ็บ หนวดจะไม่สามารถงอกขึ้นใหม่ได้ แต่มันทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อจัดระเบียบและจัดตำแหน่งหนวดที่เหลืออยู่ใหม่ เพื่อให้มีระยะห่างรอบลำตัวอย่างสมดุลทำให้แมงกระพรุนสามารถเดินในน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล้ามเนื้อของแมงกระพรุนจะหดตัวและผ่อนคลายอย่างต่อเนื่อง เพื่อจัดเรียงหนวดใหม่ ซึ่งเป็นกระบวนการที่อาจใช้เวลาหลายวัน ทำให้ดิฉันคิดถึงความสูญเสียที่ดิฉันได้ประสบมา และตระหนักได้ว่าเป็นลักษณะเดียวกันกับหนวดของแมงกระพรุนพระจันทร์ เมื่อเราสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป เราไม่สามารถนำคนเหล่านั้นกลับคืนมาได้ การสูญเสียทำให้จิตใจแตกสลาย ในระยะเวลาแห่งความเศร้าโศก เราก็จะค่อยๆรักษาใจและปรับตัวของเรา โดยเราต้องทำให้ความมั่นคงในชีวิตของเรากลับคืนมา และมองหากำลังความเข้มแข็งที่จะเดินหน้าต่อไป กระบวนการนี้ต้องใช้เวลา ซึ่งจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ผู้เขียนสดุดีเตือนเราถึงพระสัญญาของพระเจ้าว่า พระองค์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำและทรงช่วยผู้ที่จิตใจสำนึกผิด ในขณะที่เราอยู่ในภาวะโศกเศร้า เราสามารถทูลขอให้พระองค์ทรงเสริมสร้างกล้ามเนื้อฝ่ายวิญญาณ และพยุงเราในระหว่างเส้นทางนี้ พระเจ้าทรงจัดเตรียมการเยียวยา และซ่อมแซมจิตใจที่ฟกช้ำของเรา และทรงช่วยผู้ที่ถูกบดขยี้ฝ่ายวิญญาณ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าจะทรงรักษาความเจ็บปวดของข้าพเจ้า และช่วยให้ข้าพเจ้าปรับตัวได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่โศกเศร้ากับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป ข้าแต่พระบิดาบนสวรรค์ เมื่อจิตใจของข้าทั้งหลายฟกช้ำ แตกสลาย ขอทรงนำข้าทั้งหลายผ่านกระบวนการแห่งความเศร้าโศก ขอทรงอุ้มชูและเสริมกำลังข้าทั้งหลายในขณะปรับตัวเข้าสู่ชีวิตอีกครั้ง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ